มาแล้วนี่ โหล test โหล ไม่น่าจืดแล้วนะ ขอลองสัก มา ก่อนนะ หูออกข้างเดียวเหรออีกข้างหนึ่งเสียเหรอวะเนี่ย ขอมาลอง test ระบบ เสียงนะครับว่าจะกลับมาไลฟ์เหมือนเดิม ทุกวัน ถ้าเป็นไปได้นะ 2 ทุ่ม ครับผม อยากกลับมาเล่นเกมมากๆเลย ลงทุนซื้อจอยอันใหม่เลยนะครับ เรียกว่าอะไรนะ ช่วงที่ผ่านมาผมทำงานหนักจริงๆหนักแบบว่า นั่นแหละหนักเลยแหละ ก็เลยว่าจะมา life balance หน่อยนะครับกลับมาเล่น FIFA เป็นเกมเดียวที่ผมเล่น นะครับ ผมชอบเล่นเกมบอลมาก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 ที่สุดถ้าย้อนเวลากลับไปสมัยเด็กก็คือ Winning ไมซ่านะครับ อ่ะโอเควันนี้ผมจะลองมา test เสียงแล้วก็ภาพนะครับแล้วก็จะอัดเอาไว้ดูด้วย ตอนนี้มันไปถึงไหนละ โอเค ประมาณนี้เฮ้ยกล้องอยู่ตรงนี้นะโอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเราลอง sample 1แมตช์เป็นโหมด ฟุตตี้แล้วกันครับ ที่ อันไหนวะอันนี้ เผื่อจะได้ลากาเซต เสียงชัดไหมครับถ้ามีคนดูยังไง ช่วยกันคอมเมนต์ได้นะครับอุ้ยเหลือ6แมตช์เลยเหรอ ผมจะไปลองฮูโก้โยริสด้วยครับแต่เดี๋ยวถ้าปรับแผนปุ๊บ โยริส อยากลองโยริส อยากลองโยริสนี่อยู่ตรงนี้ ให้โยริสเล่นหลังนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปลองโยริสในโหมดฟรีกัน ลุย นี่โอเคอยู่ ไมค์อันนี้ดีกว่าอันเดิมเยอะเลย เงียบด้วย อ้าวเฮียเขาออกไปแล้ว <laughs> เสียงมันก้องๆไหมไม่นะ มันมีเสียงเกมไหม มีเสียงเกมด้วย นี่โอเคเลยนะครับ ชัดเปรี้ย โอเคกลับมา stream ใหม่ครับ ในรอบกี่ปีอยู่เนี่ย หลายปีอยู่นะไม่รู้น้องๆที่เคยดูผม
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
ยังอยู่หรือ เปล่านะ จะดูว่าสเปคคอมนี่ผมเล่น ใน PC นะผมจะดูว่าส
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
เปค คอม ผมเนี่ย stream ไป ด้วยแล้วก็ เล่นไปด้วยครับมันจะเป็นยังไงครับ
And on the menu, it's max chemistry mode action. It's the Bulldogs
โอ้โหแตกแรกครับมาคอส
versus the Rockets.
Well, both managers have been talking about their preparations ahead of this game, suggesting there's a real togetherness amongst the group and everyone is fit and ready to go.
โยเรนเต้ สวยซี ดาน โอ้โห โคตรหนืด เลยอะตอน
So we should be in for a great match.
คิดตัวคือช้ามาก
Hopefully, it lives up to expectations.
โดนแล้วนะครับหรือการินชาด้วยไว
Garrincha. In position.
โอ้โหเด ยองลูกนี้
Pivotal moment defensively.
สไลด์มือครับ นี่ยังไม่ได้ปรับ แผนนะ
Heung-min Son.
แต่ตอนรู้สึก
And here's the lineup for the Bulldogs.
ตัว ช้า วิ่งไวอยู่ ครับ
Alisson gets the nod in goal. Anthony Martial plays alongside Zinedine Zidane in central midfield.
เขาบังคับลุมแบบ 3ตัวเลย
And leading the attack today is Wayne Rooney.
ลุมชา เจออาลุมเจาะ โทษด้านบนครับ คีปหายแล้วครับ
And a chance for them to nudge in front. There it is!
คัตแบ็กได้สุดๆจริงๆ
A delightful start to this match.
ชิด เส้นหลังเลยนะ
Just what they were hoping for.
กลับมาเล่นรอบนี้จะสู้ใครได้ครับ
And the Bulldogs get the ball moving again.
โอ้โหดูใจ ยังไม่ได้ปรับแผนเลยนะ
How will they react to this setback? We shall see.
หมดฟุตตี้ก็เถื่อนอยู่นะครับ หลังจากที่ผมลองเล่นมา
Pele.
สวย
And winning it back.
มันโดนกระแทกบอลข้างหลังง่ายมากเลยอ่ะ
And the quality of pass needs to be a bit better.
ไม่รู้เขา กดอะไรแต่ผมกระแทกบอลข้างหลังคนอื่นไม่ได้
And a good-looking ball.
เวนลู นี
Frantic action from one end to the other.
่
They weren't ahead for long, and this match is level again. Back underway, level pegging, one goal apiece in this game. Roberto Carlos. Here's Martial now.
เรียง มาเปเล่ครับ
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
เปเล่ดื้อดีนะผมชอบโอ้อลุมจ๊อกขึ้นมันนี้เลยเหรอวะ
Every pass hitting its target. Pele!
โอ้ย
Oh, really close, just failed to keep his attempt down.
เปเล่ เหยินเปเล่ เป เล่
There to win it back.
อีดาน มาแล้ว
Zidane trying to split open the defence.
เวลูนี่
Well, it was a risky challenge, but brilliantly executed.
อลุมจ๊อกแม่ง เก่งนะ เป็นกองหลังที่เก่งครับ
Garrincha.
ค่อนข้างหน่วงเหมือนกันนะ เดยองโอ้โหที่ส่งสวยครับ
Pele. Succeeded in keeping it in play.
โอ้ยเอ้ย
Out of play it goes, and it will be a throw-in.
ตัวนี้ เดี๋ยวจอยใหม่มาส่งครับอันนี้จอยแบบจอยเก่ามากแล้วนะครับ
Really closing him down here. And it crossed the touchline, so a throw-in here.
จะพังอยู่แล้วครับจอยอันนี้ เดี๋ยวรอจอยใหม่มาส่งน่าจะ แจ๋วขึ้นนะ
Pele.
โอ้โห skill ไม่ติดครับเหยินเป๋
And a good challenge to bring that attack to an end.
เล่ ชิปหายแล้วครับงานเข้า ครับ
Now Rockets finding space on the flank.
ใคร วะนั่นวินซูสจูเนียน cut back อีกแล้วครับ โอ้โหไม่กระแทก
Zinedine Zidane. And on to Capdevila. And a chance to whip it in here.
ยิง สุดจริง
Ronaldinho. A good and fair challenge.
ผมชอบโดนกระแทกข้างหลังว่ะ ชอบโดนเข้าข้างหลังนะ
Well, harried into losing the ball.
โอ้โหเป็น
Really effective pressing.
สุดผมก็สุดเส้นเหมือนกันแต่ออกข้างนะ
Ronaldinho.
สวยครับอารมณ์
Losing possession a bit easily.
แจ๊ะ แจ๊ะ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 ไป ไปเหยินเปเล่ครับ เห็นความเร็ว โอ้โห สวยครับเวลูนี่ยังไงครับ โอ้โหแม่งโคตรหนืดเลยอะ กดจ่ายไปแล้วนะเมื่อกี้
And with that, the first half draws to a close.
โอ้ผมยิงไป3เลย ฮูโกโยริสเล่นหลัง ไม่รู้แม่งไปไหนไม่เจอฮูโกโยริสเลยนะ โอเคเสียงกำลัง ดี
So back underway here into the second half.
สวยครับโอ้โห หลอกนะ โรซ่าครับ
Can he put them in front? But it was a wonderful chance, but the goalkeeper comes through.
สวย
Yes, Derek, we have to give credit to the keeper, but surely he should have scored there.
ลูนี่เอา มาเซียว ครับมีความเร็วครับ
That's a big, big chance.
อี โคตรช้าเลยผมกดส่งไม่ส่งแบบกลับตัวช้ามากครับ
Really good high press.
โคตรอืดเลยอ่ะ โหมดนี้มันหน่วงจังเลย
Really important piece of last-ditch defending.
ผมต้องปรับวิธีการ เล่นว่ะมันอืดมากมันกลับตัวเร็วๆเหมือน Squad Battle ไม่ได้ สวย โอ้ใจดีครับ แรง
Well, a chance here perhaps to invigorate their aerial targets.
Well, just listen to these fans. They're urging their team to score here and take the lead.
ซีรัน โยริส อะไรวะโยริส
Vanja Milinkovic-Savic. Well, let's see what they have in store for them on the break.
โอ้แม่งเขาฉีกโคตรง่ายเลย
Well, it was a superb counter-attack, but no goal.
โอ้แบบเล่น ง่ายมากเลยดูเขาลื่นมาก เลย
Yeah, really good play. Won the ball back well and then countered with great speed. That deserved a goal.
ผมแม่งโคตรอืดอ่ะเหมือนไม่ได้กินข้าวอ่ะนักเตะอ่ะ
Martial. Roberto Carlos.
โดน
Now Son.
มาเสียโอ้โหเบี้ยว
And so 30 minutes left for play in this one.
เห็นว่าเบี้ยว สวยอารมณ์แจ๊ะ
Not the pass he had in mind.
เงินวิน ดูแม่งจ่ายเหมือนคนไม่ได้กินข้าว เฮีย สวยลุมแจ๊ะ
Very alert defending to cut off the supply.
ปาเหยินเป เล่เจ้าคือความหวังของข้า
Might be a chance here.
สวย โอ้โหเวลู
A goal!
นั่น
That's two for him today. They simply can't stop him. No wonder he's Celebrating.
กดไม่ติด
And the ball is moving again. Anyone's guess how this is going to finish. 2-1 currently.
มากอส
Vinicius Junior.
สู้มัน
Vinicius.
เอาเมซินไม่อยู่
Just the challenge that was required. And they will be awarded a free kick for that.
เอ้าไม่ ฟาวเฉย เฮ้ยผมเข้าไปแย่งแบบไม่ได้แท็กด้วยนะ แค่เข้าไปเอาบอลมาฟาวเฉยครับ
Chiesa. Timely intervention.
ฮูโกโยริสออกแผงลิสแล้วเว้ย รักษาสกอร์ไว้ดีกว่าครับ
Well, we have 20 minutes left in this game.
หมดนี้ หน่วงจัด นำได้ก็ถือว่าบุญแล้วอะ
Son.
สวยครับตอนเฮือนมิน
Son. But he knew he had to get to the ball, and he did.
หลุมเจาะมัน เก่งจริง บอลมันดูติดตีนเลยนะ สวยมากวาลาน
Lloris.
สวยครับ
Now Roberto Carlos.
ไปไหนอะซอน
Tremendous intuition to win it back.
สวยครับเดยอง
Definitely look as though they want to make this move count.
ตัวเหนียวมิลินกุลิซาวิชนี่
Vanja Milinkovic-Savic. They've got to be really mindful of the time situation, attacking though they might be.
แบ็กอีกอะ
Florenzi. Now with Garrincha.
ไป
Element of risk there, but he's won the ball.
สวนมั่งดูนี่ไหม อา ลุมแจ้เหรอ
So almost at full time, and the home side on course to eke out a narrow win.
จ๊ะ เจอเวลู นั่นครับ ไปนู่นเลย
Stuart, your thoughts?
เหยิน เป๋เล่
Well, it's been a decent performance from them.
โอ้โหเฮียไกล ไปว่ะหม่งไกล
They've certainly played the more expansive football and had the better individuals.
น่าจะพักอกแล้วบอลเล่นะสวยกว่า ทิศช้า ไปครับ
Can they now just see this through? Not long left.
ชิปหายแล้วครับ อาลุมแจ๊
Anthony Martial. Not a huge chunk of added time, 1 minute. Frenkie de Jong. The tackle completely mistimed, and you would expect a booking on.
เรียบร้อยครับเอาจริงลูกเกมผมดีกว่าแต่ว่าผมหน่วงจริง หน่วงแบบหน่วงจัด ดูนี่ยิงสองเลยล่ะ ผมยิงไปฮะเขาไม่มีโอกาสยิงผมเลยนะแต่หน่วงจริง หน่วงแบบลูกแรกเขาได้ยังไงวะอ๋อแท็บอินสุดเส้นเลยคัทแบ็กเข้ามา สุด
And a chance for them to nudge in.
หนอๆเลยครับแล้วก็ลูกนี้ครับ ใช้ความเป็น playmaker ของเหยินเปเล่ดูเหยินเปเล่นะ นี่คือความเป็น playmaker นะครับ เขาจ่ายพอๆกับเมสซี่นะผมว่านะ พอๆเลยนะครับแต่เมสซี่อาจจะสามเหลี่ยมง่ายหน่อย อันนี้ก็ต้องเล็งเองอะไรเองเยอะครับ ดูดิสวยมากนะ ไปดู Excellent Connection เดี๋ยวผมจะกลับมาดูนะครับว่ามัน ไอ้นี่ไหมผม stream ทั้งสองช่องเลยแล้วกัน ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เดี๋ยวผมไปก่อนอันนี้วันนี้ผมมาแค่ test ระบบเฉย มาแป๊บเดียวไปละเผื่อใคร ย้อนกลับมาดูคลิปนี้ผมเก็บไว้นะไม่ลบ ไปละครับ End stream.